การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเพิ่งรู้ เห็นไหม ขอมิเตอร์ไฟ ลูกที่สอง ที โอ ยู บอกให้ใช้ชาร์จไฟฟ้าอย่างเดียวแต่ประทานโทษฮะสลับไปใช้ไฟในบ้านกลายเป็นเรื่องฮือฮาขึ้นมาจนกระทั่งต้องยกเลิกการขอลูกที่สองเพื่อติดตั้งในต่างจังหวัดนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเพิ่งรู้ เห็นไหม ขอมิเตอร์ไฟ ลูกที่สอง ที โอ ยู บอกให้ใช้ชาร์จไฟฟ้าอย่างเดียวแต่ประทานโทษฮะสลับไปใช้ไฟในบ้านกลายเป็นเรื่องฮือฮาขึ้นมาจนกระทั่งต้องยกเลิกการขอลูกที่สองเพื่อติดตั้งในต่างจังหวัดนะครับ คือเรื่องนี้ถามว่ามันกระทบกับภาวะเศรษฐกิจไหมมันก็คงกระทบแหละครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เขาก็พึ่งรายได้จากการมีเรื่องของไฟฟ้าภาคเอกชนก็ผลิตไฟฟ้านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแต่เรื่องมันก็กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตขึ้นมาเพราะว่าในโซเชียลมีเดียก็ฮือฮากับเรื่องนี้หลังจากที่ทางด้านของนายสุประชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ เนี่ยนะครับคือแกลงนามนะฮะยกเลิกประกาศหลักเกณฑ์การขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าลูกที่สองบางคนเรียกหม้อที่สองบางคนบอกมันคือมิเตอร์ ที โอ ยู นั่นแหละนะฮะ ที โอ ยู คืออะไรครับนะค่าไฟมันจะถูกตอนกลางคืนส่วนค่าไฟกลางวันมันจะแพงนะครับปรากฏว่าลงนามยกเลิกเลยฮะหลักเกณฑ์การขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าลูกที่สองสำหรับการชาร์จรถพลังรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี นะครับ สำหรับประเภทบ้านอยู่อาศัยแล้วก็กิจการประเภทขนาดเล็กๆนะฮะคือ small business เนี่ยนะครับทำไมยกเลิกล่ะ คือก่อนหน้านี้เขาใช้อยู่ถูกไหมฮะแล้วปรากฏว่ามายกเลิกก็เพราะว่างี้ครับว่าคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟภเนี่ยเขามีหลักเกณฑ์ในการติดตั้งมิเตอร์ไฟลูกที่สองซึ่งส่วนใหญ่คนขอจะไปขอจาก ที โอ ยู ท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะบ้านหลังนึงมันก็มีมิเตอร์ไฟอันเดียวถูกไหมฮะแต่พอบางคนแหมซื้อรถ อี วี มานะก็อยากจะแบบว่านะขอเป็นมิเตอร์แบบ ที โอ ยู โดยไม่เปลี่ยนหม้อเดิมแต่หม้อ ที โอ ยู เนี่ยเขาจะให้ติดตั้งลูกที่สองได้แต่วัตถุประสงค์เดียวนะฮะคือคุณต้องชาร์จรถไฟฟ้าเท่านั้น เท่านั้นเท่านั้นเองนะครับแต่เรื่องมันก็เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าพอการติดครั้งที่สองและใช้เฉพาะชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับสำหรับคนที่อยู่ในบ้านอาศัยด้วยนะและเป็นธุรกิจขนาดเล็กนะอันเนี้ยเขาลงนามไว้เมื่อวันที่เก้าเมษายนหกสี่นะครับสำหรับปรากฏว่าคือเหตุผลที่ทำไมขอได้ก็เพราะว่าเพื่อใช้กับผู้ไฟฟ้าที่ไม่ต้องการจะเพิ่มขนาดมิเตอร์ ไม่อยากเพิ่มมิเตอร์เลย เคยขอสิบหรือสิบห้าแอมป์ก็เอาไว้อย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขอไปค่าใช้จ่ายก็เยอะถูกไหมฮะ แค่ขอมิเตอร์ไฟผมยอมรับนะครับทุกคนรัดเข็มขัดกันจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปพบฮะว่าเนี่ยปัญหามันเจอตรงนี้ไปพบว่าบ้านที่อยู่อาศัยขนาดนี้ กิจการขนาดเล็กขอติดมิเตอร์ลูกที่สองแบบ ที โอ ยู ไปพบว่าไอ้ค่าไฟเนี่ยที่ผ่าน ที โอ ยู เนี่ยนะครับ ปรากฏว่านำไปใช้ สลับการใช้เป็นไฟในบ้าน ไม่ได้ใช้เพื่อการชาร์จรถ อี วี อย่างเดียวซึ่งเป็นเงื่อนไขหลัก นั่นไง ทีนี้ท่านผู้ชมลองนึกภาพดูนะฮะ ติด ที โอ ยู ค่าไฟกลางคืนมันถูกนะสองสามทุ่มขึ้นไปเนี่ยนะฮะเปิดแอร์เนี่ยถูกแน่ถ้าใช้ ที โอ ยู ยกเว้นว่าบ้านนั้นเนี่ยใช้ ที โอ ยู ลูกเดียวนะครับปรากฏว่าพอมีสองลูกอ้าวกลายเป็นว่า สลับไฟในบ้านไปเชื่อมกับมิเตอร์ที่เป็น ที โอ ยู ทีนี้สบายใจฉันสิครับไม่ใช่แค่ชาร์จรถไฟฟ้าแล้วนะฮะกลายเป็นว่าค่าแอร์ก็ถูกค่าไฟก็ถูกดูทีวีก็ถูกดูแอป Netflix อะไรก็ถูกแล้วครับจากเดิมที่เคยแพงถูกไหมฮะเนี่ยกฟภ.ก็จับเจอครับนะจนในที่สุดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไม่เอาแล้วนะครับถือว่าให้มันเป็นทางเดียวกันดีกว่านะครับก็เลยมีการตัดสินใจฮะยกเลิกตรงนี้ นะครับยกเลิกตรงนี้เลยนะฮะคือเขาลงนามไปเมื่อเก้าเมษายนหกสี่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะยื่นขอติดตั้งมิเตอร์ นะครับมิเตอร์ต่อไปนี่นะฮะก็ใช้สิทธิ์รับได้ตามปกติจนกว่าการลงนามในการยกเลิกคำสั่งนี้จะมีผลบังคับใช้หนึ่งกันยายนหกเจ็ดเป็นต้นไป ทีนี้คนที่ทำผิด ก็คือเอ้าขอมิเตอร์ลูกสอง ที โอ ยู เงื่อนไขบอกอยู่แล้วว่าต้องชาร์จแต่รถไฟฟ้าแต่กลับกลายไปสลับใช้ ส่งไฟฟ้าภายในบ้านเอาซะดื้อๆเนี่ยนะครับ พี เอ บอกว่าเขาจะดำเนินการยกเลิกสัญญาซื้อขายมิเตอร์ไฟลูกที่สองทันทีเลย ถอดทันทีเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ที่นะเราก็ยังบอกเลยครับว่าเรื่องของไฟไม่เข้าใครออกใครจริงๆจะได้ถามท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรที่น่ากลัวที่สุดทั้งในชีวิตประจำวันทั้งในการใช้ชีวิตทั้งในการทำธุรกิจทั้งในทำการงงการงานอะไรก็แล้วแต่ระหว่างค่าไฟกับน้ำมันส่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าคิดว่าค่าไฟน่ากลัวที่สุดก็พิมพ์ค่าไฟถ้าคิดว่าน้ำมันน่ากลัวที่สุดก็พิมพ์น้ำมันแล้วส่งมานะครับงั้นจากตรงนี้เองครับเราก็เชื่อว่าแล้วทำไมมันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ในข้อมูลข่าวนี้บอกชัดเจนเลยนะครับว่าการไฟฟ้านครหลวงซึ่งดูแลในกรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยนะฮะ เขาไม่มีเกี่ยวกับเรื่องการขอมิเตอร์ลูกที่สอง ขณะที่บ้านเดิมมีลูกที่หนึ่งอยู่แม้ว่าลูกที่สองจะเป็น ที โอ ยู ก็ตามแต่ในตามต่างจังหวัดกลับมีด้วยเออก็งงเหมือนกัน <laughs> เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะครับว่าขนาดหน่วยงานการไฟฟ้าของของรัฐเองเนี่ยนะครับยัง พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการใช้ มิเตอร์ไฟในบ้านแต่หลังมีมากกว่าหนึ่งลูกเนี่ยนะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือชัดเจนแล้วนะครับว่าเมื่อเจอลักษณะอย่างนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะก็คือบางบ้านนี่หัวใสจริงๆนะฮะหัวใสบวกผสมหัวหมอด้วยนะฮะคือเอาละคุณอาจจะซื้อรถไฟฟ้าจริงอาจจะซื้อ อี วี จริงนะครับแต่ปรากฏว่าทำไปทำมากลับเอาไอ้เจ้า ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยมาสลับเข้ามิเตอร์ของ ที โอ ยู ซึ่งก็เลยพลอยได้ผลในการประหยัดค่าไฟไปโดยปริยายแต่ผิดวัตถุประสงค์ในการใช้ลูกที่สองนะครับลักไก่แหละดูออก <laughs> ครับต่อมาครับค่าไฟน่ากลัวบวกค่าน้ำมันด้วยนะฮะสวัสดีค่ะจากคุณ ไพศรีใช่ไหมครับขอไปถ้าอ่านชื่อผิดด้วยนะครับ ต้องปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังครับเลยต้นทุนการใช้ชีวิตมันจะลดน้อยลงอ๋อขอบพระคุณมากเลยนะฮะอ่ะถึงถามท่านผู้ชมไปนะครับระหว่างค่าใช้จ่ายสองสิ่งต่อไปนี้ท่านผู้ชมคิดว่าอะไรน่ากลัวที่สุดไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตประจำวันก็เถอะไม่ว่าคุณจะทำงานทำการไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะระหว่างไฟกับน้ำมัน ค่าไหนน่ากลัวที่สุดครับถ้าคิดว่าค่าไฟพิมพ์ค่าไฟถ้าคิดว่าค่าน้ำมันพิมพ์น้ำมันส่งมานะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ในโซเชียลมีเดียเขาก็รู้สึกว่าบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็บอกเอ้ยไม่ใช่นี่ครับยกตัวอย่างนี่นะฮะเขาบอกงี้ฮะ ในโซเชียลมีเดียนะครับบางคนก็บอกว่าไม่พอใจเลยนะฮะเนื่องจากว่าเขาเขาก็ใช้งานอย่างถูกต้องอันนี้ต้องดูก่อนนะฮะใช้งานถูกต้องกับไม่ถูกวัตถุประสงค์เนี่ยคนละอย่างกันเนี่ยนะฮะต่อมานี่นะครับก็ ค่าไฟก็ต้องยอมรับว่าถ้าเป็น ที โอ ยู หลังสองทุ่มมันก็ถูกจริงนะครับและนอกจากนี้ปรากฏว่าบางคนเขาบอกงี้ครับว่าไอ้เนี่ย ไอ้การยกเลิกไม่ให้ติดมิเตอร์ลูกที่สองซึ่งเป็น ที โอ ยู ในบ้านหลังจากบ้านนั้นมีมิเตอร์ลูกปกติอยู่แล้วเนี่ยนะครับจะกระทบต่อการตัดสินใจซื้อรถ อี วี คันใหม่ ถามท่านผู้ชมครับถามเลย ท่านผู้ชมคิดว่าเนี่ยจากการที่การไฟฟ้าส่วนส่วนภูมิภาค พี เอ เนี่ยฮะยกเลิกการขอติดมิเตอร์ลูกที่สอง ที โอ ยู หลังจากที่บ้านหลังนั้นมีลูกที่หนึ่งอยู่แล้วหรือกิจการธุรกิจนั้นมีลูกที่หนึ่งอยู่แล้ว ถามว่าตรงนี้มีผลต่อการซื้อหรือไม่ซื้อรถ อี วี หรือไม่ส่ง ถ้าใครคิดว่ามีผลพิมพ์คำว่ามีผลถ้าใครคิดว่าไม่มีผลพิมพ์ไม่มีผลส่งมานะครับคำถามผมก็คือว่านะฮะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยกเลิกนะฮะต่อไปนี้มิเตอร์เดียวใช้งานไม่มีการขอมิเตอร์ลูกที่สอง ที โอ ยู เพื่อมาชาร์จรถ อี วี ถามว่าตรงนี้มีผลต่อการที่ท่านผู้ชมจะซื้อหรือไม่ซื้อรถ อี วี รถไฟฟ้าถ้ามีผลพิมพ์มีผลถ้าไม่มีผลพิมพ์ไม่มีผลส่งมาเลยครับอยากรู้ครับนะฮะเป็นเพราะว่ามิเตอร์อย่างเดียวหรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะเป็นมิเตอร์ ที โอ ยู ลูกลูกที่สองซึ่งต่อไปนี้คุณติดไม่ได้แล้วนะครับนะฮะใครที่ติดอยู่แต่ปรากฏว่าถ้าใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็ถอดทันทีนะครับถามว่ามีผลไหมกับการที่ท่านผู้ชมจะซื้อรถ อี วี นะครับส่งมาเลยนะครับถ้าใครคิดว่ามีผลพิมพ์มีผลถ้าใครคิดว่าไม่ไม่มีผลพิมพ์ไม่มีผลส่งมานะครับ